วันนี้เราจะมาเล่น Obby Creater ซึ่งจะมาเล่น Obby ที่ผมสร้างเอง ซึ่งเป็น Troll Obby ที่ค่อนข้างยาก ตอนแรกจะเล่นให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลยทีหลัง จะไม่ค่อยพูดอะไรมากเพราะเจ็บคออยู่ โอ้ อีกแล้วเหรอ รัวๆตายเรือๆหรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้ จำได้ว่ามันจะมีทางลับอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่ ทางลับ เอ้ย อ่ะ ขอเฉลยเลยแล้วกัน นี่ตรงนี้จะเป็นทางลับ ตรงไหน ตรงนี้จะเป็นทางลับ ตรงนี้จะเป็นลาวาล่องหนจะพยายามอย่าไปโดน นี่ตรงนี้เป็นทางลับ เซฟ ใครที่ผ่านมาได้จากตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย โอ้ยตายอีกแล้ว ตรงนี้จะเป็นบล็อกลื่น ก็กระโดด ก็เวลามาก็พยายามกระโดดมา ตอนนี้คือบล็อกที่ลื่นที่สุด แต่ถ้าเราเหยียบบล็อกเมื่อกี้ คนจะคิด พอรู้ว่ามันเป็น Troll Obby คนก็จะคิดว่าเป็น checkpoint แต่จริงๆ มันไม่ใช่ checkpoint มันคือจุดที่จะย้อนกลับไปตรงนู้น แล้วก็ไม่สามารถกลับมาตรงนี้ได้อีก ซึ่งก็คือต้องเล่นใหม่ วิธีผ่านก็คือ Shift Lock ไม่รู้สิไม่รู้ งั้นเดี๋ยวลอง ย่อขนาดแผ่นนี้ลงแล้วกัน มันจะได้ ง่ายๆ นี่ แล้วตรงนี้จะเป็นจุด checkpoint ซึ่งตรงนี้ ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ยากมาก ค่อนข้างยาก แต่คนอาจจะคิดว่ามันยากยังไงพี่ ตรงนี้ก็เดินไปได้ ถ้าเดินไปเมื่อไหร่ ก็จบ เพราะว่ามันคือจุดที่จะทำให้เราวาร์ปกลับไปตอนแรกเลย วิธีผ่านก็คือกระโดดมาอย่างนี้ อย่า ถ้าเกิดแผ่นสีฟ้าๆน้ำเงินเข้มมา อย่าลงไปเพราะมันจะตายทันที ถ้าเป็นฟ้าฟ้าอ่อนๆก็เหยียบได้เพราะมันจะโดดลดเลือดแค่ไม่กี่นิดเดียว ตรงนี้ไม่ใช่กระโดดไป เพราะถ้ากระโดดไป นี่ตรงนี้ ตรงนี้ถ้ากระโดดไปมันจะเป็นบล็อกลื่นและต่อให้ มันเป็นบล็อกลื่นที่เร็วมาก ต่อให้กระโดดทันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าด้านด้านบนมีบล็อกมีบล็อกล่องหนกันไว้อยู่ วิธีผ่านเพียงวิธีเดียวก็คือ รอให้บล็อกนี้มาปุ๊บ คือจริงๆอ่ะ ใครเล่นไม่เก่งก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ แต่พยายามได้ไหมล่ะ นี่ขึ้นบล็อก ตรงนี้จะมีบันไดล่องหนแล้วก็ปีนขึ้นมา ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก กด checkpoint จริงๆด้านล่างไม่อยากให้ไปนะ แต่จะพาไปดู ด้านล่างจะเป็นที่ที่เอาของ เอาสเก็ตบอร์ด แต่ไม่มีทางขึ้น ทางขึ้นทางเดียวก็คือเหยียบปุ่มนี้ ซึ่งมันจะกลับมาตรงนี้ แต่ก็จะได้สเก็ตบอร์ดเป็นรางวัล และแนะนำอย่าเล่นสเก็ตบอร์ด แต่ถ้าต่อไปเรื่อยๆได้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่กำแพงเลย นี่กำแพงเลย นี่กำแพง นี่กำแพงเลย ตรงนี้ต้องมาตรงเละ ต้องมาตรงนี้ ทางผ่านเดียวที่จะไปถึงจุดชัยชนะ ไม่ใช่การ กระโดดไปเรื่อยๆ จุ๊บ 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 ถ้ากระโดดมาเรื่อยๆ มัน มันจะวาร์ปกลับไปจุดแรกเลย วิธีผ่านเพียงวิธีเดียว ก็ นะ ผมสร้าง Troll Obby มาเยอะ วิธีผ่านเพียงวิธีเดียวก็คือโดนบล็อกลาวานี้ มันจะทำให้วาร์ปมาวันนี้ แล้วก็ checkpoint แล้วก็จะเจอคนต่อตัวอยู่ แล้วด้านบนจะเป็นรางวัล เพราะว่ามัน แต่ว่ามันขึ้นยากมาก เพราะมันเป็นบล็อกเลื่อนที่เร็วมากๆ อาจจะเห็นมันไม่ขยับเลย แต่เห็นขอบขอบว่ามันขยับเร็วมากๆ เข้ามาก็จบ จบนะ จบแบบจบจริง ใครที่ขึ้นไปได้นี่ถือว่าเก่ง จะโชว์ให้ดูว่าข้างบนมันมีอะไรถึงต้องเก็บเป็นความลับ นี่ข้างบน มันจะมีที่แท่นเก็บของห้าอัน อันแรกจะเป็นดาบไว้ฆ่าเพื่อน อันที่สอง ทาโก้ ก็จะมีเสียงทาโก้ แต่ว่ามันจะกินได้ครั้งเดียว เนี่ยก็จะมีเสียงทาโก้ ไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะ แล้วก็สเก็ตบอร์ด แล้วก็มีบาซูก้าไว้ยิงเพื่อน ส่วนสุดท้ายเหรอ อ๋อ ปืนสี แต่มันย้อมสีไม่ได้ ถ้ามาถึงด้านบนก็จะได้ถ้วยรางวัลซึ่งมันคือหน้าคนสีเหลือง แล้วก็มิสเตอร์ไข่กับกล่องของขวัญ เพิ่งเห็นว่าด้านล่างมันก็มีคำว่า Obby Creater ด้วย ดื้อจบ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว ไปดู Obby คนอื่นเล่นบ้างดิ มีคนผ่าน นี่อะไรอ่ะ นี่ คือเคยเห็นอยู่นะ มีคนใช้แทมโพลีนอันนี้เยอะมาก แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ หาไม่เจอ ในช่องขาย ในช่องวางของนี่หาไม่เจอ อุ๊ย อันนี้น่าเล่น ลองเล่นดูไหมอ่ะ เนี่ย มีคนไลค์ อู้หมื่นกว่าเลยเหรอ เกือบสองหมื่นแล้วนะเนี่ย อันนี้เล่นอะไร อู้ อันนี้น่าเล่น อันนี้น่าเล่น เล่นนี้แล้วกัน อยากรู้นะทำไมอันนี้ได้ไลค์น้อยกว่านู้น แต่กดไลค์ให้ ล็อบบี้ ไปล็อบบี้ โอ้ เป็นดับ เป็นเกมมือ เป็นเกมมือตบ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเลือกมือไหนก็ได้เหรอ มือดีมได้เหรอ เอ้า มันคือมือตบหรือมือ หรือดาบกันแน่ อะไร ตกใจอ่ะ อู้อะไรเนี่ย เราลองไปเนี่ย obby อู้ obby นี้น่าสนใจ อันนี้ คลิปมันดีแล้วใช่ไหม มันสร้าง obby ไง มันคือ obby หรือ คือคิดเหมือนผมไหมว่าพอเห็นอันนี้มันคือ Skibidi ไม่รู้คิด โอเค Skibidi จริงๆด้วย ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ผมที่เห็นว่าเป็น Skibidi แต่ yes yes มีมันเก่าแล้วนะ ก็ประมาณ สองสาม เดือนได้นะ ปีแล้วมั้ง ไอ้มี Skibidi นี่ก็ยังอยู่แล้วกัน อย่างน้อยช่างอธิบายหน่อยได้ไหมมันต้องเล่นยังไง เล่นยากเกิน พอแล้วมันเล่นละ อ่ะ อย่างงั้น ก็จบคลิปอย่างนี้แล้วกัน หรืออยากให้ต่ออีกสัก obby หนึ่ง เอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้อะไร อ่ะต่ออีกสัก obby หนึ่งให้แถม ไม่ต่อดีกว่า งั้น bye อย่าลืมมาเล่น Obby Creator ด้วยนะ